เจริญธรรมสำนึกดีเนาะพวกเราทุกๆคนญาติธรรมชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะ การที่จะเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันต้อง ถึงกาละนะถ้าไม่ถึงกาละเนี่ย มันก็ไม่เกิดไม่เป็นไปได้เหมือนกัน เรียกว่า มีสิ่งที่ ถ้าในทางธรรมก็เรียกว่าเกิดนะ การเกิดเนี่ยนะหรือว่าการตื่นนะ การตื่นขึ้นมาเนี่ยเรียกว่า มีตัวรู้นะเหมือนกาละแล้ว เหมือนพระ อัญญาสิใช่ไหมอัญญาสิวัตโกโกธัญญาเนี่ย เรารู้แล้วหนอเราตื่นแล้วหนอเนี่ย ที่เราตื่นหรือยังเรารู้หรือยัง ทุกวันนี้ตื่นหรือยัง นะ
พอจะตื่นนะครับ
หลับๆตื่นๆอยู่ค่ะ
<laughs> เป็นพุทธะ <laughs> เรียกว่าพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็ ยังไม่ตื่นมากเนาะตื่นน้อยๆเนาะพุทธะน้อยๆเรียกว่าพุทธะน้อยๆอยู่ ซึ่งนั่นก็เกิดจากนั่นแหละ เหตุหรือว่าองค์ที่จะให้เกิดตัวรู้ตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยที่พระเจ้าท่านได้ตรัสไว้ มีองค์ประกอบสองอย่างนะสองนัยยะนะหนึ่งก็คือปรโตโคสะ ปรโตโคสะเนี่ยเรียกว่าฟังสิ่งอื่นฟังเสียงอื่น สิ่งที่ เรียกได้ว่าเปรียบเทียบนะเนาะบางคนชอบฟังแต่เสียงดีๆฟังเสียงไพเราะเพราะพริ้ง แต่พอได้ฟังเสียงไม่ไพเราะเพราะพริ้งเป็นยังไง
โกรธ
ก็เรียกว่าเปรียบเทียบมีการอ่านเวทนาไง อ่านเวทนาใจในใจของตัวเองอยู่ มันดูดมันผลักมัน ยังไงอยู่เรียกว่าเวทนา นี่แหละสำคัญ พอตื่นปุ๊บเนี่ยจับอาการตัวเองได้เลย เห็นอาการเลยมันยังมีตัวหลีๆนะเนี่ยอยากนอนต่อ ยิ่งฝนตกใช่ไหมยิ่งอากาศหนาวเนี่ย มันอยากนอนต่อ จับอาการเรียกว่า รู้เหตุของกิเลสเลย เหตุกิเลสก็คืออาการลิงคะนิมิตอุเทศเนี่ยเรารู้ตัวเองเลยรู้อาการนี้โอ้มัน อยากทินมิทะอยู่บอกตัวเองได้ ลิงคะความต่าง แยกแยะได้ชัดเจนนะไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยนี่ ไม่ได้นั้น ความเป็นตื่นอย่างรู้เวทนาตัวเองเนี่ยสำคัญนะ นั้นแล้วว่าในสิ่งที่เราจะเข้าองค์ประกอบของสัมมาทิฏฐิได้เนี่ยก็ปโรโคสะเรียกว่า อ่าน คำ เสียงอื่นอ่านคำเสียงอื่นบ้าง ไม่ใช่เอาสิ่งที่เราชอบเราถูกใจอย่างเงี้ยไม่ใช่ศาสนาพุทธจึงน้อมรับคำใช่ไหมน้อมรับคำสิ่งที่เป็นเสียงอื่นได้
ถ้าตื่นเต้นนอนไม่หลับอย่างนี้เรียก
อ๋อตื่นเต้นนอนไม่หลับจะทำไงเอ้าก็ทำให้มันหายตื่นเต้นเลย
เรียกว่าอะไร
ถ้าตื่นเต้นมันโลดแล่นไงมันโลดแล่นมัน เรียกว่าไม่มี สมถะไม่มีตัวสมถะสมถะคือตัวระงับไงใช่ไหมตัวระงับตัวยับยั้ง ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้เนี่ยไม่ให้มันโลดแล่นไม่ให้มันตัวตื่นเต้น นั้นเราต้องฝึกสมถะ สมถะก็คือตัวหยุดได้ ถ้าอาศัยง่ายก็นั่นแหละดูทบทวนตัวเอง ก่อนหลับก่อนนอนเรียกว่าสมถะ เป็นที่อาศัยเราจะมีตัวถ้าใครทำได้เนี่ยก่อนหลับก่อนนอนนะเนี่ย ก็จะไม่ ตื่นเต้น <laughs> ก็จะไม่ตื่นเต้นก็จะไม่อะไรไป ตามกระแส นั่นแหละว่าองค์ของที่เกิดสัมมาทิฏฐิตัวแรกก็คือนี่แหละต้องฟัง นั้นตัวฟังเนี่ยสำคัญไม่รู้นะแต่มาก็ถ้าพูดจริงๆได้สิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะตัวฟัง ปโตโคสะ ฟังโดยเฉพาะฟังอะไร ฟังอะไรดี ฟังธรรม ตัวฟังธรรมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ให้เราให้เกิดองค์ เรียกว่ามีอานิสงส์ไงได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังฟังแล้วก็ชัดเจนขึ้นใช่ไหม เมื่อฟังแล้วก็นั่นแหละก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเกิดขึ้นที่สุดแล้วเราก็จะมีทางที่ถูกตรง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยเรียกว่าอานิสงส์ในการฟังเนี่ยเราก็จะเกิดนะนั้นว่าตัวที่สองก็คือโยนิโสมนสิการ ตัวโยนิการเกิด การเกิดโดยเฉพาะการเกิดอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าใครตื่นได้ก็เป็น ตัว อะไร อัญญาสิ รู้แล้วหนอ รู้แล้วหนอ ดังนั้นว่าคนจะรู้ได้ ก็ต้องอ่านใจตัวเองจริงๆใช่ไหมอ่านใจตัวเองให้ออกจริงๆว่า ตอนนี้เป็นยังไงมันมีเวทนาตัวไหนนั่นแหละมันมีเวทนา ตัว ทินามิทะหรือว่าตัวลีตัวหลับอยู่ก็อ่านหรือว่าเป็นตัว พยาบาทเบียดเบียน คิดมุ่งร้ายทำร้ายเนี่ยเราก็อ่านใจเราเรียกว่า ทำใจของตัวเองให้เกิด ในที่สุดเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าเกิดทาง โอปาติกะอีกนัยยะหนึ่งเรียกว่า โอปาติกะโยนิใช่ไหม เกิดมาเนี่ย มีสองนะ เรียกเกิดทางร่างกายใช่ไหม เกิดทาง อะไรเรียกว่าทางครรภ์อยู่5อย่าง1ทุกประจำเดือน2ทุกเพราะตั้งท้อง3ทุกเพราะ คลอดบุตร4ทุกเพราะ ต้องออกจากบ้านตัวเองไปสู่บ้านสามี5ทุกเพราะต้องรับใช้ สามีจริงหรือไม่จริงของ เหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิคือปโตโคสะแล้วก็โยนิโสมนสิการสองตัวนี้เป็นตัวบ่งชี้ นำพาชีวิตเราให้ดำเนินไปสู่ ผู้ที่เป็น เรียกว่าจิตวิญญาณที่เกิดทางจิตวิญญาณได้โอปปาติกะ เกิดโยนิเกิดทางจิตวิญญาณได้ก็หวังว่าพวกเราเนาะจะเกิดทางจิตวิญญาณเกิดทางโอปปาติกะขึ้นเรื่อยๆเป็นผู้ ตื่น เรียกว่าเป็นผู้ไม่หลับไม่หลีตื่นขึ้นมาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอย่าหยุดอยู่ไงเนาะ เจริญธรรม